เราก็จะมาเป็นมอคค่าปั่นกันบ้างเนาะทำกาแฟค่ะ มอคค่าปั่นเนี่ยจะใช้น้ำกาแฟ4ออนนะคะ กดเลย4ออน พอเราได้กาแฟ4ออนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ สำหรับมอคค่าปั่นนะคะ ก็ความหวานเท่าเดิมค่ะ ใส่นมข้นจืดก่อนเลยนะคะที่1ออนค่ะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ2ออนนะคะ พอมาใส่ขวดบีบก็แบบสะดวกเนาะน้ำกาแฟ4ออนของเราได้มาแล้วนะคะ เนี่ยก็จะผงโกโก้ค่ะ เอามาเทใส่นะคะ1ช้อนพูนเล็กน้อยประมาณสัก10กรัมเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่โถปั่นได้เลยจ้า แล้วก็ผงปั่นนะคะ1ช้อน แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ1แก้ว นี่นะคะ เทเลย แล้วเราก็ปั่นเลย 25 วินาที กดเลย เรียบร้อยค่ะ สีน่ากินเนาะ มีความสีโกโก้ สีช็อกโกแลต เราต้องใช้ตัวช่วยไหม ไม่ต้องใช้อันนี้ โอเค โรยผงโกโก้นิดนึงก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ มีความแบบ มอคค่าหน่อย โรยผงโกโก้นิดนึงก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ มีความแบบ มอคค่าหน่อย